เดี๋ยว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 ไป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 แล้วที่บอกว่าเต้นเป็นมารยาทอะไรมันไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่ในข้างในอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงน้องแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เคลียร์
ทีหลังทีหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่ไม่พี่ต้องตั้งสติพี่ฟังผมดีๆนะ
ทีหลังแจ๊ด กูก็ฟังมึงอยู่นี่ไง
อ่าเราทำงานกันอ่ะมุกมันคือมุกก่อนคือน้องมันเข้ามาเพราะพี่ปฏิเสธว่าน้องพี่ไม่เต้นไม่เต้นใช่ไหมบอกเออเดี๋ยวพี่ไปเต้นเป็นมารยาทก็ได้แล้วพี่ค่อยไปเต้นกับน้องเขานี่เอาเลยอ่ะเขายังไม่
อ่า
จริงๆแล้วตอนนี้พี่ขัดจังหวะหนูมากเลยกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
อะไรนะ จริงเหรอ
มาขอเพลง music เริ่ม
น้องน้องน้องเดี๋ยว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  ฟังพี่นะหนึ่งบทเพลงนะ
ได้ค่ะ
อย่าไปเล่นกับมัน
ครับอันนี้คือดูจะมาเต้นกับพี่เหรอฮะ โอเค
มันกลายเป็นชอบไปเฉยเลยนะ ทำไมนานจังหวะก็จะขัดเนี่ยฮะ